สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็กลับมาอยู่กับWittle Defender ในตอนที่เท่าไหร่แล้ว30 แล้วเนาะมันโอ้โหมาเล่นกันมายาวนานนะ ประมาณ 2 เดือนแล้ว จะมาขอแนะนำ combo ที่ได้มาจากตัวละครใหม่ล่าสุดของเราก็คือ แม่มดแห่งความว่างเปล่า celine ตัวนี้นะ ตัวนี้เก่งมากนะ คือทำให้สามารถผ่านได้หลาย ๆ ด่านที่มันแบบมันผ่านยากๆอ่ะคือตัวเนี้ย มีศักยภาพสูงมากนะ แล้วก็บังเอิญได้มาอีกหนึ่งดาวด้วยก็เดี๋ยวขออธิบายก่อน ทำไมเราควรจะให้เขาได้สักหนึ่งดาวนะ มาดูพลังของหนึ่งดาวเขากัน ก็คือได้ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งนะ ทะลวงนี่ก็คือทุกๆ ครั้งที่เขาอัญเชิญเนตรสังเกต 10 อัน เขาจะอัญเชิญผู้สังเกตขั้นสูง 1 ตัวมันเป็นตัวแบบสูงๆหน่อยออกมายิงประมาณ5-6 นัดนะทริวอย่างเงี้ย ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันยิงประมาณ 5-6 จิ้วเนี่ยมันแรงเท่ากับไอตัวเล็กๆที่มันเสกปกติอยู่แล้ว แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือไอตัวเนี้ยพอมันโผล่ออกมาใช่ไหมแล้วมันยิงอ่ะลูกกระสุนของเขามันจะช้ากว่าตัวเนตรสังเกตนะ เท่าที่ดูมันจะกระสุนมันไปไม่ทัน ถ้าไม่ใช่บอสมันลูกน้องมันตายก่อนนะพวกลูกกระจอกตัวเล็กๆมันตายก่อน เพราะงั้นไอตัวเนตรสังเกต ไออัญเชิญผู้สังเกตขั้นสูงเนี่ยก็จะมีประโยชน์ตอนที่ฆ่าบอสนะมันจะช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีก็ พยายามให้ได้อีกสักตัวหนึ่งนะทะลวงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็จะ เก่ง เสร็จแล้วคราวนี้ถามว่าตัวเขาว่ามันควรจะไป combo อะไรในส่วนของ rune หรืออะไรเนี่ยอันนี้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าเขามีตัวละครอยู่หนึ่งตัวที่เขา เล่นด้วยกันแล้วเขาเก่งมากเลยก็คือตัวนี้ ปิ้งปีศาจน้ำแข็งfloss นะตัวนี้ มันเสกลูกน้องใช่ไหมไอตัวนั้นก็เสกลูกน้องแล้วถามว่า มันก็เสกลูกน้องด้วยกันครับพี่มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยใช่ป่ะเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าลูกน้องของปีศาจน้ำแข็งกับลูกน้องของนักนูเนี่ยมันไม่เหมือนกับลูกน้องของแม่มดแห่งความว่างเปล่าวอยนะเนื่องจากว่า ลูกน้องของสองตัวเนี้ยมันเป็น target ของศัตรูได้คือศัตรูเดินมาถึงมันจะยิงใส่ตัวพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าของแม่มดแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันไม่ target นะศัตรูมันไม่ target ดังนั้นน่ะศัตรูมันจะไม่ยิงมันจะเดินเข้ามาเฉยๆมันก็จะป้องกัน damage ไม่ได้ แต่เวลาเขาไปคู่กันนะมันก็จะช่วยป้องกัน damage ได้มากขึ้นประมาณหนึ่งเนื่องจากว่าอะไรศัตรูบางตัวเราไปดู รายชื่อศัตรูกันนะตรงนี้ ศัตรูบางตัวนะอย่างเช่นว่าเจ้า ถ้าจำไม่ผิดนะจะมีเจ้าตัวแถวๆเนี้ย บางตัวน่าจะมนุษย์ต้นไม้ไหมไม่จำไม่ได้อะ มันจะยิงเป็นคลื่นนะไอ้มนุษย์ถ้ามนุษย์ปลาหรืออะไรเงี้ยจำไม่ผิดมันจะยิงเป็นคลื่นแบบประมาณน้ำแข็งประมาณ4แฉกเงี้ย พอมันยิงมา4แฉกเงี้ย จะทำให้มันมีรูนะมันจะไอ้น้ำแข็งมันจะพุ่งผ่านรูเข้ามาตรงที่เป็นช่องว่างของเรา แต่พอเรามี2ตัวแบบเนี้ย เรามีแม่มดแห่งความว่างเปล่าวอยกับfloss ปีศาจน้ำแข็งไปพร้อมกันเนี่ยพอมาถึงใช่ไหมมันจะยิงใส่ลูกน้องของfloss ก็จริงแต่ลูกน้องของไอ แม่มดแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันก็รับ damage ได้นะเพียงแต่ว่าศัตรูมันไม่เล็ง ดังนั้นน่ะมันก็จะไปติดลูกน้องพวกนี้ด้วยแล้วก็แบบ ตอนที่ลูกน้องมันพยายามจะเดินเข้ามาให้ถึงเราเนี่ยมันจะไปติดลูกน้องของแม่มดด้วยซึ่งมันจะเกะกะเกะกะแล้วมันจะไม่ค่อยโดน damage ก็คือดีเลยนะมันกลายเป็นว่า2ตัวนี้มันไปด้วยกันแล้วมัน combo ตัวนี้ ลูกน้องโดน target ได้แต่ตัวเนี้ยลูกน้องไม่โดน target มันก็เสกสลับกันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะป้องกัน damage ได้มากขึ้นแล้วตัวเนี้ยยิงแรง แรงมาก ท่าที่ต้องปั๊มให้เขาเลยเวลาเล่นนะก็คือท่าที่ ยิงไปแล้วมันจะเปิดประตูมิติทำ damage ต่อเนื่องอันนั้นคือแรงมากต้องเปิดให้เขาท่านี้ อีกหนึ่งท่านะ ส่วนไอ้ที่ว่าพอมันตายด้วยอันเนี้ยแล้วระเบิดอันนั้นเฉยๆแต่ว่า ไอ้จีด้วยพลังต่างมิติอันนั้นค่อนข้างจะดีมันเหมือนแบบเปิด พลังไฟของสองตัวเนี้ย แต่เหมือนจะแรงกว่านะอ่ะเพราะงั้นก็เดี๋ยวพาไปดูว่า combo นี้มันหน้าตาอาการเป็นยังไงนะมัน work หรือเปล่าแปะไปดูกัน จะเล่นให้ดูในถ้ำทองหนูใหญ่นะดูตรงนี้ก่อนนี่ พลัง 287,000 นะไม่ได้เยอะมากนะ 287,000 แต่สามารถชนะถ้ำทองหนูใหญ่มาได้ถึงเนี่ย 750,000 แล้วอะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่าจะชนะหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเข้าไปลองเล่นให้ดูว่าลักษณะอาการ combo มันเป็นยังไงไป ถ้ามันออกอย่างนี้นะคือไอ้ cooldown ของดาบเปลวไฟหรือขอบเขตเลเซอร์อันนี้จะไม่ค่อยจำเป็นมากนะพวกนี้มันยิงจิ้วธรรมดาศัตรูก็แทบจะตายอยู่แล้ว ไม่เอา เพิ่มจำนวนแกว่งอย่างนี้ได้นะแล้วก็บริวารไฟเอามา เนตรสังเกตต้องเอามานะ แล้วก็เผาไหม้พื้นดินเอามา ให้พยายามเพิ่มตัวที่เป็นของแม่มด นั่นนะอันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่ค่อยดี จำนวนแกว่งนี่ดี ขอบเขตเลเซอร์ก็ได้นะ หรือว่าบ้าคลั่งดีบ้าคลั่งดีกว่าอันนี้มันเร็วดิ มันจะทำให้เรายิงลูกน้องบ่อย ในด่านที่เป็นถ้ำหนูทองอันเนี้ย มันก็ใช้ได้นะการโจมตีของเนตรสังเกตเนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ ไอ้ที่ damage อันเนี้ยดีนะ ก็เอามา แล้วก็แช่แข็งศัตรูรอบๆนี้ก็ได้จัดไป อันนี้ไม่ค่อยดีนะไม่เอา แย่แล้วอันสุดท้ายไม่ดีเลยไม่เป็นไรนะก็เอาอย่างนี้แล้วกันเพิ่มปีศาจ frost แล้วก็เพิ่มขอบเขตเลเซอร์ไปนะ เดี๋ยวมาดูกัน เวลาเขาเสกออกมาคู่กันเนี่ยมันจะลกๆแล้วมันจะช่วยกันกัน damage ได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวมันอะกันไม่ได้ไงเห็นไหม มันจะเติมช่องว่างนะ ศัตรูที่มันจะยิงแบบว่าเป็นแพรเข้ามามันจะเดินมาแล้วก็แบบยิงมาไม่โดนเพราะว่ามันติดลูกน้องของแม่มดแห่งความว่างเปล่าแล้วก็ บางทีมันก็เดินไม่ถึงตัวด้วยเพราะมันลกๆก็คือดีมาก มาดูกันว่าจะชนะได้ไหมพลัง 700,000 นะกับ 200,000 กว่า มีลุ้นอยู่ในนี้เอ้ยจะถึงตัวแล้วเร็วเข้าเคลียร์มาหน่อยเร็ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เฮ้ยชนะนะเนี่ยเห็นป่ะ เรียบร้อย <laughs> เป็นไงฟาโรนี่ไม่ได้อัพด้วยเห็นป่ะอัพไปแค่นิดเดียวก็แรงนะตัวเขามันแรงโดยกำเนิดไม่รู้แรงมาจากอะไรนี่ดูสถิติกัน เห็นป่ะเนี่ยฟาโรไม่ได้อัพเลยนะยิงมั่วๆก็24ล้านบ้าไปแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ด้วยความที่เราเปิด combo แบบนี้ก็มันก็จะมีลูกน้องมากันไว้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยืนลกๆให้มันเดินยากๆอ่ะมันเป็น combo ที่ดีมากเลยนะ เฉียบป่ะ ชนะ 700,000 กับ 200,000 นะสุดยอดจริงๆอ่ะ คราวนี้เราก็มาดูกันต่อว่าสนามฝึกกอบลินพอสู้ได้ไหมนะมันก็สู้ได้นะอันนี้ก็แบบ จีบอสแรงมากเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ไม่ชัวร์นะว่าจะชนะ 100% นะมันเดี๋ยวลองดูโอ้อันนี้ดีมากเลยนะออกมาคู่กันอย่างเงี้ยให้ลองพยายามเอามา เผื่อจะได้เป็นดาบขั้นสุดยอด ได้แล้วนี่ไง อันนี้คือเพิ่มเลือด กับเพิ่ม damage เอาเพิ่ม damage นะเพราะว่าการสู้อันนี้ไม่ใช่การสู้ระยะยาว เนตรสังเกตต้องเอามานะเพราะว่ามันจำเป็นมากตัวนี้แรง เพิ่มเอฟเฟกต์พวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะไม่เอา เอฟเฟกต์ที่มีประโยชน์ก็คือเอฟเฟกต์ที่ จีบอสของอันเนี้ยออกไหมน่า ยังไม่ออกนะไม่เอาขอรีอีกที10 ครั้งได้อันนี้นะลองดูลองดู ไม่ได้จีบอสนะมันจะทำให้ฆ่าบอสได้ยากมากเลย อาจจะแพ้ก็ได้นะรอบนี้ ลองดูก่อน เนี่ยพอเราไม่มีพลังจีบอสนะมันจะช้าเลยเนี่ยจริงๆแล้วมีพลังจีบอสจะเร็วมาก เฮ้ยมีลุ้นอยู่ นี่ขนาดไม่มีพลังจีบอสนะเนี่ย เฮ้ยเร็วเข้ารีบตีมันก่อนที่มันจะทุบเราอีกทีนึงเดี๋ยวตาย เอื้อแม่มดจะร่วงแล้วรอดทุกคนนะครับ เป็นไงเฉียบปะ ตื้อดืด ตื้อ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 ดีที่สุดคือบุตรปีศาจเพราะว่าเขาได้เลเวลเต็มไงเห็นไหม13 ล้าน <laughs> ตัวอื่นก็เบาหน่อยนะ เป็นไง combo นี้ไม่เลวเนาะก็เดี๋ยวไปลองดูสนามล่าหมูป่านะอันนี้คือไม่ชัวร์นะเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งจะผ่านด่านที่90มาอย่างยากลำบากแล้วก็เลย up level มาก็มาลองสู้กัน เขาป้องกันน้ำแข็งเพิ่ม 10% แล้วก็ Attack Speed ของเราลดลงนิดหนึ่งนะ 10% อาจจะพอสู้ได้ก็ได้คือด่านเนี้ยเวลาหมูมันทุบทีหนึ่งนะ 3,000 นะแรงมากเลย ไป ท้าทายฟรีดูสิ combo ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเอาแม่มดไว้ตรงกลางนะเพราะว่าแม่มดเนี่ยเวลาเขาเสกลูกน้องเขาเสกรอบตัวนะไม่เหมือนกับปีศาจน้ำแข็งที่เขาจะเสกจากมุมไหนก็ออกตรงกลางนะดังนั้นถ้าจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยแม่มด ยืนอยู่ตรงกลางไปก่อนจะได้ช่วยยิงด้านบนได้ด้วย ไอ้ว่างเปล่าเนี่ย ส่วนฟาโรอยู่ด้านล่างนะไอ้ตัวนี้เป็น clear wave นะยืนด้านล่างไป เนี่ยดูเดไม่ต้องทำอะไรก็ยิงได้400,000เอ้ย40,000ไม่ใช่ว่า400,000ขอโทษ40,000กว่าบ้าไปแล้วฟาโรแบบแรงมากอ่ะคือมันมี 7,000 7,000แล้วอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาเป็น40,000ใช่ไหม เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยให้ใช้เป็นพวกตัวป้องกันนะก็คือปีศาจน้ำแข็ง สำหรับ combo เซตนี้นะแต่ว่าใครมีตัวไหนก็ไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของ เซตที่มีนะอย่าไปยึดติดมากว่าแบบเอ้ยพี่โมบอกมาต้องแบบนี้ไม่จำเป็นนะ เล่นแบบที่ชอบ เพราะว่าแต่ละคนมันได้ item ไม่เหมือนกัน อัญเชิญบุตรปีศาจนะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นว่าเราพยายามหาตัวไหนหรืออัพตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีบางอันที่เราซื้อได้ใช่ไหมก็ไปซื้อตัวที่เราเน้นๆด้วยเพชรที่มันแจกฟรีอะไรเงี้ยอ่ะเอามายืนให้ครบก่อนนะก็จะยืนทรงนี้ นี่เขาก็จะมีตัวช่วยกันลุมล้อมไว้นะศัตรูมันเดินมาถึงมันก็จะเกะกะเกะกะนะมันจะติดลูกน้องเรามันจะเดินเข้าลำบาก เนี่ยสังเกตเนี่ยให้เอามาก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเก่ง เนี่ยเห็นไหมมันจะยิงจิ้วมาแต่ว่าบางทีมันยิงมาเนี่ยมันจะติดลูกน้องตัวนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะช่วยกันรับ damage ไป ตอนนี้มันจะยิงรัวๆนะ อันนี้ต้องเอามาก่อนนะบริวารไฟนะถ้าบริวารไฟออกให้รีบเอามาก่อนเพราะว่าเลเวลเดียวก็เก่ง จัดไป นายสู้เราไม่ได้หรอก เนตรสังเกตนะเอามาเนตรสังเกตนี่จำเป็นมาก แล้วก็ไอ้พลังจีบอสเนี่ยก็ต้องเอามานะแต่ไอ้จีแล้วระเบิดอันนั้นไม่ค่อยสำคัญนะเพราะว่าเวลายิงบอสบอสมันไม่ระเบิดอยู่แล้วมันไม่ได้ damage อะไร นี่อันนี้ ความปั่นป่วนควอนตัมอันเนี้ยสำคัญมากนะก็การโจมตีของเนตรสังเกตจะเพิ่มเอฟเฟกต์ความปั่นป่วนควอนตัมและสร้าง damage อย่างต่อเนื่องอันนี้สำคัญมากเราจะสังเกตได้ว่ามันโดนแล้วก็คือมันจะมีเป็นเส้นสี ดำๆเหมือนเปิดมิติอยู่ข้างบนเดี๋ยวตอนยิงบอสจะเห็นนะเดี๋ยวดูกัน อันนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะแรง อันนี้ไม่เอานะ จำนวนแกว่งต้องเอามานะจำนวนฟันดาบตัวฟันดาบเนี้ยเติมไปเลยนะ เต็มกำลังเลย อ๋อแล้วที่เห็นสัญลักษณ์รูปดาบข้างบนเนี้ยนี่คือ rune นะตราบใดที่พลังเกิน 50% จะมี damage เพิ่ม นี่กระสุนของเนตรสังเกตจัดไปเลเวลสีม่วงมาแล้วนะ เยี่ยมไปเลยครับ ตึ๊ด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  มาแล้วนี่การจ้องมองต่างโลกจัดไป เดี๋ยวดูนะหมูมันจะมีเป็นแบบเหมือนเปิดมิติอยู่ด้านบนหัวมันก็คืออันนี้แหละนี่อันนี้คือพลังจีนะตรงนี้ อุ้ยโอ้โหมันกระโดดแรงมาก แต่เราก็ยิงเร็วมาก <laughs> เร็วมากเช่นกันนะเห็นป่ะปรืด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 นะ มันก็สู้ไม่ได้หรอกศัตรูมันโดนขนาดนี้มันก็ เจอแม่มดต่างมิติเข้าไป โอ้โห จัดเต็มมาเลยทีเดียวดูดิคืออะไรวะ คูลดาวอัญเชิญมิติยุบตัวอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะไอเพิ่ม damage อันนี้เฉยๆนะไม่ได้นั่นมากเพราะว่าลูกน้องส่วนใหญ่มันโดนโป้งเดียวก็ตายหมดอ่ะ เลเซอร์ยืนยาว อันนี้เติมเลือดนะดี โอเค นี่ดูเด็มันศัตรูมันจะเข้าไม่ค่อยถึงแล้วนะมันแรงมาก อัญเชิญลดลง1วิอันนี้เฉยๆนะแนะนำว่าให้เอาอันอื่นมาดีกว่า นี่เอาอันนี้มาดีกว่า วิเดียวนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคือแบบมันจะคล่อมกันอยู่นิดหน่อยแบบ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยไม่ต้องอัพมาหรอก อัพไปอันที่เป็น4ตัวนะมีประโยชน์ ไม่เอาดี เพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะ อยากได้ที่เรียกเพิ่มอีก4ตัวนะมันจะแรงมากเลย เอา แกว่งก็สำคัญนะแกว่งก็ได้มา เผาไหม้ก็สำคัญนะแต่ว่าแกว่งก็สำคัญมากเช่นกัน มันทำให้ ตัวนักดาบเนี่ยเรียก skill ลงมาฟัน2ครั้งแน่นอนเพราะว่าโจมตี15ครั้งไง ทุกๆ10ครั้งมันจะลงมาทีหนึ่งอันนี้ไม่เอานะ ไม่เอาเด้น่าเกลียด เฮ้ยนายทำงี้ไม่ได้นะ <laughs> ถ้างั้นเพิ่มพลังอันนี้แล้วกัน แหมไม่ยอมให้ของดีๆเลยนี่บอสมันจะติด skill อยู่ด้านบนหัวเห็นไหม วูมแตกไปซะ ตึ๊ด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 เป็นไงฮึกเหิมมาฮึกเหิม ให้มาจนได้นะ ไม่ได้อยากได้อันเนี้ย ตึ๊ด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  ดูสิ เผาไหม้พื้นดินนะมา ไอ slow ศัตรูน้ำแข็งเนี่ยก็ใช้ได้นะบางด่านก็ต้องใช้แต่ว่าอย่างด่านเนี้ยมันไม่จำเป็นมากนะ ให้เอาเป็น damage ล้วนไปเลยก็ได้ ฟาโรกับ ปีศาจน้ำแข็ง2ตัวเนี้ยเอามาเป็น sup นะดังนั้น damage เขาเราจะไม่เน้น บอสมาแล้วงั้นหรือ เจ้าหมูอ้วน เจ้าจงยอมแพ้ไปซะเอ้ยเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยตัวหลังยิงไม่ถึง <laughs> เข้ามาให้ยิงหน่อย เจ็บไหมล่ะเปิดประตูมิติ บีบรัดควอนตัม ลดน้ำหนักให้บีบรัดด้วยพลังควอนตัม เรียบร้อยชนะละ อ้าวเพื่อนตายไปหนึ่งอะ <laughs> ฟาโรบอกขอนอนพักผ่อนหน่อยนายไม่สนใจเราเลยไม่สังเกตเราเลย ตื้อดิดโอ้โหเนี่ยเห็นไหมดีที่สุดคือแม่มดแห่งความว่างเปล่าเธอดีจริงๆเธอแรงมากนี่ขนาดแค่ดาวเดียวนะ88ล้านจัดไปเลย ตัวเดียว <laughs> โอเคเนาะก็ตัวนี้ combo นี้ก็ไม่เร็วนะเดี๋ยวเล่นอันนี้ให้ดูนะคือบางด่านเนี้ยอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูตรงนี้เนื่องจากว่ามันต้องไปปรับปาร์ตี้ใหม่มันเสียเวลานะแต่ว่าศึกท้าทายบอสอันเนี้ยพอได้อยู่นะเขาแพ้ไฟแล้วก็ต้านไฟฟ้าไงมันน่าจะลองเล่นได้เลยเดี๋ยวเล่นให้ดูไป อันนี้10เวลนะ10เวลเนี่ยให้เอาพวกเสกลูกน้องมาก่อนเลยนะถ้ามันออกเนี่ยอันนี้คือดีมากต้องเอามาก่อน นี่ไงโอ้โหเขาออกให้แบบอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเกือบไปแล้วเขาออกให้แบบอยากให้ชนะนะเนี่ย อันนี้คือการทำลายล้างควอนตัมเมื่อเนี่ยสังเกตสังหารในระหว่างความปั่นป่วนจะระเบิดอันนี้มันจะเป็น combo ที่ต่อมาจาก skill แรกที่มันเปิดมิติแล้วมันจี่นะซึ่งเท่าที่ลองใช้อันนี้ไม่ได้จำเป็นมากๆนะเพราะว่าคำอธิบายเขาก็เห็นว่าก็คือ เมื่อเนตรสังเกตสังหารระหว่างมีความปั่นป่วนแต่มันสู้บอสอ่ะมันไม่สังหารไงบอสมันตายก็คือตายตอนจบมันเลยไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็ไม่ up นะนั้น แต่ถ้าตอนสู้ธรรมดาจะ up ก็ไม่เป็นไร เสียดายนี้จังเลย เอา damage มาก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเลเวลสุดท้ายเราจะได้ใช้อันนี้ ต้องมองต่างโลก ไม่ค่อยดีเลยรีหน่อย อีกทีได้ไหม <laughs> ขอลุ้นอีกทีนึง นี่ ไม่ดีเลยอ่ะนายขี้โกงนี่ว่าแต่กลัวรอบสุดท้ายไม่ดีเอาอันนี้ก็ได้ อ่ะลองดูว่าเขาจะจีบอสแรงขนาดไหนนะ เร็วอยู่นะเนี่ยด้วยพลังเปิดมิติเนี่ยมันเร็วมากเลยเห็นป่ะ น่าจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันมี freeze นะไม่ชอบเลยตัวนี้มันเดี๋ยวสักพักนึงมันจะ freeze เราเนี่ยจึ๊บ ทั้งตีเลยเห็นป่ะ แต่ว่าเรามีไอเสกลูกน้องช่วยกัน damage เนี่ยอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวสังเกตก่อนมันป้องกันได้หรือเปล่า ถ้าลูกน้องช่วยกันได้เนี่ยก็คือจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะ ไม่ได้นะมันไอคลื่นที่พุ่งเข้ามามัน target โดนฮีโร่เราแน่นอน ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ด้วย skill อันนี้นะโอ้โหไม่งั้นโกงสุด3หลอดเองสู้มันฆ่ามันเร็วนิดเดียวสู้ได้นายสู้ได้นายทำได้ เรียบร้อยชนะแล้ว รูดสบายๆนะ <laughs> ด้วยพลังของแม่มดแล้วก็พลังแห่งรูนเติมเลือดนะ เรียบร้อยครับเท่าไหร่เนี่ย <laughs> โหดจัด50 ล้านจัดไป28 ล้าน เพิ่มความยากละ เดี๋ยวแอบไปเล่นเองนะรอบนี้อาจจะแพ้ก็ได้ เพราะงั้นก็เนี่ยเห็นไหมจะเห็นได้ว่า combo ของอันเนี้ยก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคือ แม่มดแห่งความว่างเปล่า กับ ปีศาจน้ำแข็งนะไปคู่กันจะทำให้เขาสามารถที่จะป้องกันศัตรูได้โดยที่ ปีศาจน้ำแข็งเขาลูกน้องเขาโดน target เนาะแต่ลูกน้องของแม่มดเนี่ยแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเขาไม่โดน target ก็ยืนลกๆกันไปมันก็กัน damage ได้สบายเลยนะตัวนี้ก็เก่งนะสรุปว่าถูกใจนะแถม ดาวเดียวก็เก่งจริงๆเธอเก่งจริงๆคุณแม่เก่งจริงๆ <laughs> โอเคเนาะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็ต้องอัปเดตให้ฟังก่อนคือตัวนี้นะ มันเหลือแค่13ครั้งก็จะได้ฮีโร่ระดับปกรณัมก็คิดว่าสัก 2-3 วันไม่เกินควรจะได้ตัวนี้แล้วนะก็จะพยายามกดมาให้ดูหวังว่าเขาจะไม่ทำร้ายกันด้วยการเอาตัวอื่นออกมาให้นะก็ขอให้ได้ตัวนี้จะได้มารีวิวให้ดูว่าตัวนี้มันน่าหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเนี่ยเบื้องต้นมันดูโอเคนะจากที่วิดีโอ skill เขาเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมก็ skill เขาก็ดูโอเคไม่เร็ว น่าสนใจ แล้วก็มีอัปเดตในส่วนของอันนี้ ถ้าใครเล่นไม่รู้ว่าเขาให้ยังไงนะอีเมลอันนี้เก็บไว้ให้ดูไม่ได้ลบ มันเป็นอีเมลที่บอกว่าใคร รางวัลเปิดเซิร์ฟอะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจเนี่ยแต่เขาให้มาเนี่ย มันจะมีอันนี้ เป็นกรอบรูปโปรไฟล์นะก็ใส่ไปแล้วนี่อยู่ทางขวาทางซ้ายบนนะแล้วก็จะได้ skin ของตัวนี้ด้วย skin ของแม่มดน้ำแข็งนุ่ม <laughs> ก็ได้มาเหมือนกันนะมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปเปิดให้ดู นี่กรอบรูปโปรไฟล์ก็คืออย่างนี้นะนี่ตรงนี้เรากดเปลี่ยนได้จากตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ นี่ขวาล่างนี่ตรงนี้กรอบรูปโปรไฟล์นี่ก็ได้มานะเป็นแบบลงทะเบียน1 ล้านคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้คือธรรมดาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ส่วน แม่มดน้ำแข็งเนี่ยก็กลายเป็นอย่างนี้ <laughs> แม่มดอ้วนนะก็เปลี่ยน skin ได้จากด้านบนเนี่ย ตัวสูงๆไม่ชอบชอบตัวอ้วนๆน่ารักดีนะพลังเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวอีกกี่วันเนี่ยตรงนี้ อีก4วันเนี่ยเขาจะเปิดกิลด์ให้นะอันเนี้ย เท่าที่ดูมันน่าจะแบ่งตามเซิร์ฟเวอร์ซึ่งก็ ไปนั่งดูมาว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวเองอยู่ตรงไหนเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเข้ามาในโปรไฟล์ใช่ไหมซ้ายล่างเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะ นี่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สากล10นะ เพราะงั้นก็ถ้าใครอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันเดี๋ยวถ้าเปิดกิลด์แบบมันถ้ามันเปิดได้แบบไม่เสียเงินใช้เพชรใช้อะไรเงี้ยก็จะเปิดกิลด์ก็เข้ามาอยู่กันได้นะอยู่กันขำๆไปเกมนี้น่าจะเล่นได้อีกยาวนานนะ ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าหวังว่าจะมีตัวใหม่ๆมาให้ดูหรือ combo ใหม่ๆนะถ้ายังไม่มีก็เดี๋ยวคิดค้น combo ใหม่ๆมาให้ดูนะ อย่าไปยึดติดมากนะว่าแบบว่าเอ้ยพี่โมบอกว่าต้องเอาแม่มดแห่งความว่างเปล่ามากับ ปีศาจน้ำแข็งเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะพอดีมันบังเอิญไปด้วยกันแล้วแบบก็ค้นพบว่าเอ้ยเขาเก่งดีก็เอามาแนะนำ แต่ถ้าใครมี combo ตัวไหนที่มันเก่งๆอ่ะก็ลองแนะนำเข้ามาได้เดี๋ยวจะไปลองดูว่ามัน work ไหมหรือมันดีไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบมันก็ไม่เหมือนกันเนาะว่าใครสุ่มตัวไหนมาได้ ยังไง แต่ว่าอันนี้ก็มาแนะนำเท่าที่มี อ่ะแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.